หลังจากที่ได้รับมอบหมายให้จัดบูธงานวันวิทยาศาสตร์ พวกเราก็ร่วมใจกันปรึกษาหารือ แต่ก็ตบตีกันตลอดเวลาเหมือนกัน
ฉันบอกว่าแบบนี้ดีกว่าไง แบบนี้ดีกว่า ลงซะเถอะ เซน ห้ามเจ้าพวกนั้นที
สุดท้ายพวกเราก็ตกลงกันได้ว่าจะทำบูธจำลองภูเขาไฟลาวาพร้อมให้ความรู้
ฉันจะเอาไอ้นั่นมาเอง งั้นเดี๋ยวฉันจะเอาไอ้นั่นมาเอง งั้นเดี๋ยวฉันจะเอาเตรียมอันนั้นมาเอง
ฉันเอาอะไรมาดี
เออ
อย่าตีกัน แต่ก็มีปัญหากันตอนแบ่งกันซื้อของอยู่ดี ตอนแรกฉันกังวลนิดหน่อยว่ากลุ่มเราจะรอดไหม
ไม่ ฉันจะเอามาเอง ฉันบอกว่าไอ้นั้นมา ฉันจะเอามาเอง
อย่าตีกัน แต่พอเห็นแบบนี้ก็กังวลหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
เว วีรพัฒน์ ม ห้าทับหนึ่ง อายุ สิบเจ็ด ปี เกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม สมาชิกชมรมอาสาสมัคร
เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน นี่มันบ้าอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เวตะโกนทำไม
ก็ไอหมอนี่ไง ไหนนายบอกว่าจะเป็นคนซื้อเบกกิ้งโซดามาวะ อะไร ก็ซื้อแล้วไง แล้วอยู่ไหน นี่ไง ถุงตั้งมโหฬาร ตาเองบอดเหรอ ถ้าตาฉันบอด เองคงพิการ ป้ายก็เขียนตัวเท่าหม้อแกงว่ามันคือปิโตรเลียมเจล ปิโตรเลียมเจน เจลลี่
มันไม่เหมือนกันเหรอวะ ฉันว่ามันคล้ายๆกันอยู่นะ
พวกนั้นมันทะเลาะอะไรกันอีกวะ แค่ซื้อก็ไม่ได้ ใกล้เคียงกันเลยเหรอวะ
ดูเหมือนว่าชุนจะซื้อของผิดมานะ ทำไงดีล่ะ
เฮ้อ ว่าแล้วต้องเป็นงี้ มันซื้ออะไรมาน่ะ
ปิโตรเลียมเจลลี่ จริงๆต้องเป็นเบกกิ้งโซดา
ให้ตายเหอะ ไอ้สองอย่างนั่นมันใกล้เคียงกันตรงไหน ถึงขั้นจำผิดวะ
ฉันว่าถ้าเป็นไอ้ชุนทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดนะ
ช่วยไม่ได้แฮะ ยังพอมีเวลาออกไปซื้ออยู่นะ เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันออกไปซื้อเอง
งั้นเดี๋ยวฉันไปด้วย
ไม่เป็นไร นายอยู่คุมเจ้าพวกนั้นเถอะ แล้วก็ เฮ้ย พวกแกน่ะ เลิกตีกันสักที รำคาญเว้ย
ครับ เงียบสักที จริงสิเซน ว่าแต่กล่องนั้นคืออะไรหรอ
อ๋อ นี่เหรอ ของมาชน่ะ พอรู้ว่าฉันได้ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้กับเขาด้วย ก็เลยขับรถเอากล่องนี้มาให้ เห็นว่าเป็นชุดอะไรสักอย่าง แต่ฉันว่าคงไม่ได้ใช้หรอก ยังไงก็ก็ฝากเอาไปเก็บที่ห้องชมรมหน่อยนะ ไหนๆก็ไหนๆ เอาปิโตรเลียมเจลลี่ของไอชุนไปเก็บด้วยก็แล้วกัน
รับแซบครับ โห หนักเหมือนกันนะเนี่ย ชุดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ นายก็สู้ๆล่ะ
นี่เดี๋ยวสิ อยู่เฉยๆนะ
เอ๊ะ ทำไมเอา
เอาน่า
มัดไว้จะได้ไม่เกะกะตอนทำงาน
อ่ะ ไม่ขอโทษ แต่เอาออกเถอะ
ฮะ น่าอายตรงไหน
มัน มันน่า มะ มันทำให้ฉันเหมือนผู้หญิง
อึ มะ เหมือนจริงๆด้วยแฮะ
ถึงได้บอกไง แกะออกเถอะ
แต่เห็นแล้วรำคาญเธอนี่หว่า งั้นเอาแบบนี้ เดี๋ยวฉันมัดให้ใหม่
ไม่ต้อง อ้า
เอาปีเกอร์มาแล้วนะ จะให้วางไว้ตรงไหน
ไม่เอาออกไปเดี๋ยวนี้
เท่จะตาย
ไหน
อุ๊บ
ขอร้องล่ะ ลืมมันซะ
พวกนั้นขำอะไรกันวะ งานการไม่มีทำ เบื่อจริงๆ พวกมือไม่พาย เอาเท้าราน้ำ
นี่พูดนั่นมันก็แก่ไม่ใช่หรือไง แต่ช่างมันเถอะ ว่าแต่ทำไมวันนี้มันร้อนจังวะ อยากอาบน้ำแล้วว้า
นี่ก็ขำอะไรกันวะ อุ๊บ
แหมแหมขยันทำงานกันจังเลยนะ
แกมาทำไมอ่ะ
แค่มาดูว่าพวกนายเป็นไงบ้าง แต่ดูเหมือนว่าจะว่างจัดเลยนะ
ถ้าจะมา จะมาหาเรื่องก็กลับไปซะเถอะ
เฮ้ ใจเย็นสิ จริงๆ ฉันแค่มาเสนอเงื่อนไขกับนายนิดหน่อย
กับฉัน
ใช่ คิดว่านายเองก็คงจะสนใจ
เงื่อนไขอะไร
หึ ก็อย่างที่นายรู้ ทุกๆ ปีจะมีการโหวตบูธดีเด่นจากนักเรียนชั้นอื่น ใครชนะก็ได้รับรางวัลใช่ไหมล่ะ และฉันคิดว่าจะเอาการแข่งขันนี้มาเสนอนาย โดยที่ถ้าทีมฉันหรือทีมนายใครมีคะแนนโหวตน้อยที่สุดจะเป็นผู้แพ้ และผู้แพ้ต้องกราบขอโทษเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด
แน่นอนการพนันครั้งนี้มีผลแค่ฉันกับนายเท่านั้น ว่าไง สนใจข้อเสนอของฉันหรือเปล่า
อะไรนะ ข้อเสนอแบบนั้น ทั้งที่เรื่องทั้งหมดนี่เป็นความผิดหมอนั่นแท้ๆ เย็นไว้รอดูท่าทีไปก่อน แล้วฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่านายจะไม่ผิดคำพูดถ้าเกิดฉันชนะ เห็นแบบนี้ฉันก็เป็นคนพูดจริงทำจริงนะ สรุปตกลงจะพนันกับฉันไหม
ฉันนับถือนะ ที่แกกล้าออกปากมาชวนฉันเล่นเกมบ้าบอนี่กับฉัน ถึงที่ไม่รู้ว่าแกมั่นใจว่าตัวเองจะชนะแน่ๆ หรือแค่อยากท้าทายเฉยๆ แต่ก็น่าสนุกดี เอาสิ
ฉันตกลง
ฉันตกลง
กะไว้อยู่แล้วล่ะว่านายต้องเอาด้วย งั้นพรุ่งนี้ขอให้โชคดีไม่แพ้แล้วกันนะ
นั่นมันคำพูดของทางนี้มากกว่า ฮึ เริ่มฮึกเหิมขึ้นมาแล้วแฮะ งานนี้มีแต่จะต้องชนะเท่านั้น
ก่อนจะคิดเรื่องนั้นไปซื้อเบกกิ้งโซดาก่อนมะ ถ้าไม่ไปซื้อก่อนยามปิดประตูโรงเรียน มีหวังแกได้แพ้ทั้งยังไม่เริ่มแน่
เออ จริงด้วย เกือบลืมเรื่องนี้เลย ไอ้ชุน แกต้องไปซื้อกับฉัน ฮะ
ฮะ ทำไม
ก็แกมันตัวก่อปัญหาเองไม่ใช่หรือไง เร็วๆ
เออ ไปก็ได้ เฮ้อ จะไหวไหมเนี่ย หลังจากนั้นพวกเราก็ช่วยกันทำบูธจนใกล้เวลาปิดประตูโรงเรียน แต่ก็ทำกันไม่เสร็จ
สงสัยต้องค้างแล้วล่ะ ไม่งั้นทำไม่ทัน
บูธกลุ่มอื่นเขาค้างนะ พวกนายเอาไงอะ
อ่ะ เอาสิ
ค้างก็ค้าง ฮ่างี้ก็ต้องกลับบ้านไปเอาเสื้อผ้าดิ คงต้องเป็นแบบนี้นั่นแหละ พอรู้ว่ากลุ่มอื่นจะค้างที่โรงเรียนเพื่อนอยู่ทำบูธเพื่ออยู่ทำบูธต่อ พวกเราเลยตัดสินใจค้างกันเพื่อทำงาน ต่อบ้าง แอบกังวลนิดหน่อยเพราะกลัวทำไม่ทัน
ในที่สุดก็เสร็จสักที
สวยว่ะนี่ฉันทำเองจริงๆเหรอวะ แต่สุดท้ายก็ทำออกมาเสร็จสมบูรณ์และดีกว่าที่คาดเอาไว้มาก ที่เหลือก็แค่ภาวนาขอให้พรุ่งนี้ทำทุกอย่างออกมาได้ราบรื่น และไม่มีอุปสรรคใดๆ สาธุ แต่วันนี้ ร้อน ฉันควงห่วงตัวเองก่อนดีกว่า เลวร้ายสุดๆไปเลย อยากอาบน้ำมากๆ แต่ห้องอาบน้ำโรงเรียนนี่ดันเป็นห้องน้ำรวมอีก เลยอดอาบน้ำเลย เฮ้อ ถ้าเป็นเมื่อก่อน คงมีอาจารย์ที่รู้ความลับ มาช่วยพาเราไปอาบน้ำที่ลับตาคน แต่พอไม่มีใครในโรงเรียนช่วยอะไรเรื่องนี้ได้เลย ก็ลำบากเหมือนกันแฮะ อดทนจนกว่าจะเช้าแล้วกัน เฮ้ย ร้อน แต่ร้อนแบบนี้ก็ไม่ไหวจริงๆนั่นแหละ ดีล่ะ ทางสะดวก หวังว่าจะไม่มีใครโผล่มาเซอร์ไพรส์ระหว่างอาบน้ำนะ พระเจ้าขา ถ้ามีจริงช่วยคุ้มครองลูกตอนอาบน้ำด้วยนะคะ ได้เวลาแกะเทปสักที จะว่าไปเทปก็หมดแล้วแฮะ ยังไม่ได้ซื้อมาเพิ่มเลย พรุ่งนี้ใช้สเตรัดอกไปก่อนแล้วกัน อึดอัดหน่อย แต่ช่างมัน เหนื่อยจัง ถ้าเป็นผู้หญิงปกติคงไม่ต้องทำอะไรแบบนี้สินะ คิดแล้วเศร้า รีบอาบน้ำไปนอนดีกว่า ใครมันมาอาบน้ำ
ใครมาอาบน้ำแล้วไม่ปิดไฟวะ เด็กเวรเอ้ย พรุ่งนี้เช้าจะสวดให้ยับ
เฮ้ยแย่แล้วเสียงอะทะ
จาน
อาจารย์ทับนี่หว่า ถ้าทำไงดี ถ้าทำไงดีทำไงดี คิดสิคิดคิดคิดอะ
ทำไมฉันต้องมาทำหน้าที่อะไรแบบนี้ด้วยวะ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม โถ ไม่มีใครอยู่จริงๆด้วย ใช้ไฟแล้วปิดกันไม่เป็นหรือไงวะ
อ้า เกือบแย่แล้วไงตัวฉัน จริงๆเมื่อกี้ผ้าขนหนูคลุมตัวก็น่าจะรอดแท้ๆ แต่คิดไม่ทัน ช่างเถอะอาบน้ำให้เสร็จดีกว่า เสร็จแล้วสบายตัวขึ้นเยอะเลย วันนี้ใส่ชุดพละนอนเลยแล้วกัน พรุ่งนี้ก็แค่ตื่นมาแปรงฟันเข้าร่วมกิจกรรมเลย อะ เอาแล้ว กลับห้องหน้าเดิน โห ดาวสวยจัง เหลือเชื่อเลย คิดถูกจริงๆที่ออกมาอาบน้ำตอนนี้
ใช่ เหลือเชื่อจริงๆ
เอ๊ะ อะอาจารย์มาตอน มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ไม่ต้องสนใจว่าฉันมาตอนไหน นายแค่ตอบคำถามที่ฉันจะถามต่อไปนี้ก็พอ ไม่สิ ใช้คำว่านายคงไม่เหมาะ เธอน่ะ เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ